Checkpoint เช็คความอร่อยวันนี้มาเช็คของดีที่เมืองทองธานีกันครับ ที่ร้านไก่ย่างวัยโจ๋เนื้อไก่ที่หมักจนได้ที่บอกเลยว่าน่าทานมากๆเลยล่ะครับ ใครได้ทานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย
10 บาทชิ้นใหญ่กว่าที่อื่นเขาหมักนุ่มถึงเนื้อเลยฮะ
ก็เห็นคนเยอะต่อคิวเยอะมากค่ะ ก็เลยมาลองดูค่ะ
ที่นี่เขาให้เยอะค่ะ ราคาถูกแล้วก็แม่ค้าน่ารักค่ะ
รสชาติไก่อร่อยค่ะ แล้วก็ชอบกินคู่กับน้ำพริกค่ะ ไม่เกินแบบ8:30 9 โมงก็หมดแล้วค่ะ
3 ชั่วโมงหมดจริงๆนะครับห้องเรามีคุณภาพหมดแล้วหมดเลยครับอย่าช้าหมดจริงๆ
ลุงลานฝากย้ำมาอีกทีนะครับว่า 3 ชั่วโมงหมด และหมดแล้วหมดเลยนะครับ และนี่คือไก่ย่างวัยโจ๋ทั้งอิ่มทั้งอร่อย
สวัสดีครับผมลุงลานหล่อลึกครับเจ้าของไก่ย่างไวโจครับ ใช้เวลาหน่อยไม่งั้นจะมองไม่เห็นลึกมากครับคนเดียวในประเทศไทยครับร้อนครับร้อนคนขายก็ร้อนครับร้อนอยากได้ตังค์ครับข้าวเหนียวไหมครับวิตามิน
ได้เลยครับ โอเค
A ถึง Z ลองแล้วติดใจไม่ติดมือครับ <laughs> ไก่ย่างไวโจลุงลานหล่อลึกขายวันละ 1,500 ไม้ครับผม3 ชั่วโมงหมดจริงๆนะครับห้องเรามีคุณภาพหมดแล้วหมดเลยครับ3 โมงเช้าหมดจริงๆนะครับอย่าช้าหมดจริงๆ หมักไก่ต้องหมักข้ามวันข้ามคืนหมักได้ที่นะครับเครื่องเทศครบครับผมไก่มันจะนิ่มชุ่มเวลาทานแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ เตาอบนะครับเป็นเตาอบ200 ลิตรครับผมสามารถอบไก่ได้ทีละ200 ไม้นะครับผมอบด้วยเตาเนี้ยสุกจากข้างในมาข้างนอกครับผมทำให้ไก่เรานิ่มนุ่มนะครับผมอร่อยครับ ส่วนไก่ที่เรามาขายนะครับมันจะมีส่วนเนื้อติดหนังก็มีหน้าอกตูตับกึ๋นหัวใจอีกอย่างก็คือปีกนะครับราคาก็ไม่แพงครับราคาโดนใจครับไม้ใหญ่แค่10 บาทครับสวยๆก็ยิ่งแถมมากครับผม คนกินแล้วติดใจมีลูกค้าประจำจะมาประจำแล้วก็อาศัยลูกค้าจรด้วยซื้อไปให้หมาหมาทานของเจ้าอื่นแล้วไม่ยอมกินของเจ้าอื่นเลยนะครับต้องเจ้านี้ตลอดนะครับ ปลื้มใจมากครับที่เห็นลูกค้ามาซื้อประจำนะครับเด็กเล็กผู้ใหญ่กรรมกรพวกวินมอเตอร์ไซค์พวกนักเรียนมาตอนเช้ามาแวะซื้อไก่แล้วไปทานไปโรงเรียนเนี่ยดีใจมากที่เขาเห็นทานไก่อร่อยอร่อยแล้วไปโรงเรียนครับผม เชิญนะครับไก่ย่างลุงลานหล่อลึกมีจำหน่ายตั้งแต่ตี 5ถึง3 โมงเช้าเขาลือว่าอร่อยจริงๆไม่อร่อยเขาคงไม่ลือนะครับอยากจะให้คนที่ยังไม่รู้หรือว่าคนที่ชมอยู่เนี่ยมาทดสอบด้วยตนเองถึงจะรู้จักว่าอร่อยจริงๆครับ